สบายดี สบายดีพี่น้องทุกคน มื้อนี้สาวเกดสิเฮ็ดเมนูขั้วหนูพี่น้อง ได้หนูท้องขาวมาตัวหนึ่ง ตัวบักใหญ่เลย หากสาวเกดบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอนไปใส่กับเนาะ เพราะว่าตอนที่สาวเกดไปใส่กับนะ ไปใส่ปะไว้ได้ 2-3 มื้อแล้ว บัดทีนี้แหละเที่ยวไปจอบ ไปจอบก็ยังบ่ได้อยู่ บัดมื้อนี้เพราะว่าได้เนาะ เพราะว่าเห็นฮูของเพิ่นอยู่ เห็นโกนไม้ของเพิ่นอยู่ แล้วสาวเกดก็เลยไปใส่กับ ไปใส่กับ แล้วเที่ยวไปจอบ ไปจอบก็บ่ถืก ไปมื้อหนึ่งมื้อสองบ่ถืกพี่น้อง สาวเกดก็เอาเหยื่อไปล่อไปวางใส่ พอดีมื้อที่สามก็เลยได้พี่น้อง ได้เลยสาวเกดก็เลยสิเอามาเฮ็ดเมนูขั้วหนูพี่น้องมื้อนี้ ขั้วกินแซ่บๆเลย เพราะว่าโดนแล้วบ่ได้กินพี่น้อง ประมาณได้บ่จักปีหนึ่งแหละ เพราะว่าจำได้ว่าตอนที่สาวเกดกินครั้งล่าสุดก็คือว่ายามนี้แหละพี่น้อง ยามเกี่ยวข้าวแล้วแบบนี้แหละ เพราะว่าเกี่ยวข้าวแล้วแล้วเฮาไปหาใส่กับตามกองเฟืองบ่ หรือว่าตามโกนไม้บ่อนที่เฮาเห็นฮู หรือว่าเห็นฮอยเพิ่น บ่อนเพิ่นเที่ยวหั้นเด้ทุกคน ได้มาแล้วสาวเกดก็เอามาเผาซะก่อนพี่น้อง เผาแล้วก็ขูดขนเพิ่นออก ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนที่เฮาสิเอามาขั้วเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งขั้นตอนและวิธีการเฮ็ดขั้วหนูของสาวเกดบัดนี้เด้ทุกคน หลักๆก็คือว่าสิมีหนูเนาะ หนูท้องขาวตัวบักใหญ่เลย แล้วก็สิมีหัวสิงไคกับใบขี้โหด แล้วก็มีหมากพริก หมากพริกลูกโดด แล้วก็ใบผักนางตู่ แล้วก็ผักสะไลพี่น้อง ใบผักสะไล แล้วก็สิมีส้มพอดีที่สาวเกดสิเอามาเฮ็ดส้มของเพิ่นมื้อนี้ ป่ะ บาดนี้เฮาไปเฮ็ดขั้วหนูกันเลยบาดนี้ ตั้งหม้อกระทะขึ้น สาวเกดก็สิใส่อันนี้ สิมีหัวผักบั่วกับหมากพริกแล้วก็ขิงพี่น้อง สาวเกดตำใส่กันเลย ขั้วหนูของสาวเกดนี่ก็สิบ่คือไผเด้อพี่น้อง เพราะว่าสาวเกดสิบ่ใส่น้ำมัน แล้วก็ใส่หมูลงไปบาดนี้ ใส่หนูลงไป ใส่น้ำจักหน้อยทุกคนนี่ น้ำ <laughs> ล้างถ้วยอยู่ในถ้วยที่สาวเกดใส่หนูหั่นแหละ ใส่น้อยหนึ่ง แล้วเฮาก็สิขั้วให้เพิ่นแห้ง ขั้วไปจนน้ำเพิ่นแห้งทุกคน ไคกับใบขี้โหดก็ใส่ลงไปเลย ขั้วใส่กันเลย ขอโทษขออภัยนำผู้บ่กินหนูเนาะพี่น้อง แต่ว่าอยู่ตามบ้านนอกบ้านนาเฮานี่ก็สิกินเบิดคู่คนหั่นแหละ เพราะว่าหนูนี่ก็เป็นอาหารพื้นบ้านเนาะ เป็นของแซ่บอีกประเภทหนึ่ง ที่พี่น้องชนบทเฮามักกิน แต่ว่าคันสิเป็นหนูเฮือนนี่เฮาก็บ่กินเด้อทุกคน อันนี้หนูป่า ได้มาจากป่า ก็สะอาดกว่าหนูเฮือนเนาะทุกคน ເຮົາກໍຂົ້ວໄປເລື້ອຍໆ ຈົນນ້ຳເພິ່ນບົກ ເລີ່ມມີກິ່ນຫອມຂອງອັນເຄື່ອງແກງທີ່ເຮົາໃສ່ແລ້ວທຸກຄົນ. ເລີ່ມມີກິ່ນຫອມ ເພາະວ່າເຮົາຂົ້ວແບບນີ້ນີ້ເຮັດໃຫ້ເພິ່ນດັບຄາວ ຊິບໍ່ມີກິ່ນຄາວເລີຍ. ແຫ້ງຄັກເລີຍທຸກຄົນ ຟັງສຽງກະຈອດໆແລ້ວ. ໄດ້ທີ່ແລ້ວບາດນີ້ ບາດນີ້ເຮົາຊິມາໃສ່ນ້ຳບາດນີ້. ນ້ຳນີ້ກະແລ້ວແຕ່ເຮົາຊິໃສ່ເດີທຸກຄົນ ແລ້ວແຕ່ຜູ້ມັກໜ້ອຍມັກຫຼາຍເນາະ. ສາວເກດນີ້ບໍ່ໃສ່ຫຼາຍດອກ ໃສ່ຫຼາຍຈັກໜ້ອຍພັດຊິເປັນແກງໜູຊະ. ນີ້ ໃສ່ນ້ຳແລ້ວ ແລ້ວກະເຮົາກະມາປຸງລົດບາດນີ້. ໃສ່ອັນແປ້ງນົວເນາະ ເຮົາບໍ່ພາວໃສ່ຫຼາຍເກືອນີ້ ບໍ່ພໍເຮົາຈັ່ງໃສ່ເອົາ. ບາດນີ້ຊິມາຕາມດ້ວຍໃສ່ຜັກເລີຍທຸກຄົນ. ບາດນີ້ມີຫຍັງກໍໃສ່ລົງໄປເລີຍ ຜັກກະຊິຫຼາຍແດ່ເນາະ ສົມພໍດີກໍເປັນຜັກຂອງເພິ່ນເລີຍ ຜັກທີ່ເຮົາຕຽມໄວ້ຫັ້ນແຫຼະທຸກຄົນ. ນີ້ ໃສ່ລົງໄປເບິດເລີຍ. ເບິ່ງຄືນ້ຳຢາກໜ້ອຍ <laughs> ຟັງເບິ່ງເບິດຜັກໂຍບ. ອັດຝາໄວ້ໃຫ້ເພິ່ນພົດ ຄ່ອຍພົດໄປແບບນັ້ນເລື້ອຍໆ. ປາດໂທ້ ຫອມຄັກປານຫຍັງທຸກຄົນ. ເມນູງ່າຍໆ ແຕ່ວ່າຫາກິນຍາກ. ປາດໂທ້ ຊີມເບິ່ງກ່ອນບາດນີ້ ຊີມເບິ່ງລົດຊາດຂອງເພິ່ນເປັນແນວໃດ. ແຊບຂະໜາດທຸກຄົນ ແຊບ. ຜູ້ບາງຄົນເຂົາເຈົ້າກໍຊິໃສ່ປາແດກນຳຈັກໜ້ອຍໜຶ່ງ ບໍ່ໃສ່ຫຼາຍ ແຕ່ວ່າສາວເກດນີ້ຊິບໍ່ໃສ່. ແຊບທຸກຄົນ ແຊບ. ຫອມ ຫອມທຸກຄົນ. ນີ້ທຸກຄົນ ເມນູຂົ້ວໜູຂອງສາວເກດເນາະ ໜູທອງຂາວ ແຊບໆ ພີ່ນ້ອງ. ສາວເກດອັນເຮັດມາໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ເບິ່ງໄດ້ເຫັນນຳກັນວ່າ ວິທີເຮັດ ຂັ້ນຕອນການເຮັດເມນູຂົ້ວໜູຂອງສາວເກດເປັນແບບໃດເນາະທຸກຄົນ. ຄລິບນີ້ກໍຊິຂໍຈົບໄວ້ສ່ຳນີ້ກ່ອນເດີ ພົບພໍ້ກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າຈ້າ. ສະບາຍດີ.